ครับวันนี้แล้วก็มีโอกาสได้ไป วัด ชุมพลชนะสงครามนะครับ ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็ไปกัน มาแล้วประมาณครั้งนี้เป็นครั้งที่
มานิมยังภันเต
ครั้งที่สามนะครับ
สังฆทานานิ
ก็ผมก็จะไปไหว้พระ
สัปปริวารานิ
ไปวัดนี้ บ่อย พอสมควร
ภิกขุสังฆัสสะจันโทปนะระโสยะถามณิโชติ
ก็ คนก็เยอะพอสมควรก็ไม่ได้เยอะมาก
ระโสยะ
ผมจะไปในวันธรรมดานะครับไปไหว้หลวง
สงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์
ปู่เปลี่ยนนะครับ ทำบุญ
รับ เครื่องสังฆทาน
ก็มีทำบุญปิดทอง มีถวายสังฆทาน มีทำบุญโรงศพนะครับ ส่วนผมก็จะ มาไหว้ องค์พระ แล้วก็ปิดทองพระอยู่ประมาณนี้นะครับ ที่สำคัญก็ที่วัดนี้ก็น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ครับ
คำว่านะโมสา มก็จะเห็นนะ
ผมก็ได้มาประพรมน้ำมนต์อธิษฐานขอพรสิ่งที่ดีๆ ผมก็เลยเอา น้ำมนต์
น
กลับิบ้านก็
สัปปริวารานิ
ใส่ขวดก็ หลายขวดอยู่เหมือนกัน
ภิกขุสังฆัสสะ
เพราะได้มาทีก็
โอโณชยามะ
ได้อะไรกลับไปบ้าง ไป อาบน้ำเอาไปอาบน้ำได้เอาไปอาบได้ครับ ล้างหน้าประพรมได้นะครับ แล้วก็เป็นสิริมงคล
ยะถา
วัดนี้ก็ไปไม่ยากครับก็สะดวกในการเดินทางครับ
วาริวหาปุรา
ก็เข้าในตัวเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แล้วก็ แท็กซี่หรือแก๊ปก็ไปที่วัดนี้ได้เลยครับ แป๊บเดียวก็ถึงนะครับ